บาัสดีตอนแรกทุกคนเดี๋ยวจะเอาสีมินสีนไฮเมอุก่อนนี่ตัวนี้เป็นสีนหอน่ะนางหอนตัวนี้ขาหอนตัวนี้ขามินแล้วก็หางมินนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เป็นสีนสันมันแล้วก็นังนางมินครับเอาไปให้ใหอี่เมยก่อนโอ้ยถุงแต่ไ่มีถุงถุงเนี่ยหน่อย มันนีหว่างแน่ก็เลยชิบไปหาเรานะไหนเนอกินดิเดี๋ยวเนอกินไปให้เรารีเต็มกระถุง g เลยเต็มกระถุงยางหน่อยนะเออเอากระดูกเอากระดูกหน้อา,นยายนอีแค่นั้เบื่อไหมเพราอวานเนี่ยก็ยายไอ้น้องแค่นี้ไล่คน ไปกินหลายเต๋อไปกันเพราะว่าเอาเตื่มอีกทุกคน,นดูคางมาั้ยดูคางฮ้อนนี่เต็มสะทุงงหูเลย เพื่อนแม่เป็นครอบครัวใหญ่ทุกคนปลาดาวแล้วก็อาจารย์เพื่อนอยู่หันหรือซ้ำซเพื่อนกินบอลเดียวนะถ่ายบอลเดียวจบเลยทุกคนกรเห็ดกินน้ำกนันะไปไปกันลูกชายไปไปดีลูกออไปแล้วว่บบาจะไปแวะพันบิดคือเราอีกบุญบานน,านั่นน่ะบุญบานน,านั่นบุญบานพะโลนเป็นโทรมากแต่เสอะไปหละคำเติบไปร่างเชี่ยไปไปลุกไป ເອົາຝົນຊິຫານໄປລົງຕຸงນັງເາດລະຫານປໍພໍ່ດດີ ตรนทุกคนทางบุตราานไปหาหนางเล่านะก็ไปใดขึ้นกันทะลุไปใดือกัน ตัวนี้ไปได้แต่ย่ำแลงกนะ่ะทุกคนย่ำฝนนี่ไปบ่ได้นะมันฉีบมันฉีบเป็นคือทางน้องขี้ตุ่มไปหาหน้องลาวแหละทุกคนเป็นน้องเป็นอย่งคือกันนะไปว่างสิบกว่าปีนี่ทุกคนต้นให้ตัวนี้ว่าถือว่าได้ผ่านนี่พี่หลอกก็ได้นี่ต้นให้ตัวนี้นี่โลดเสียงห้องไห้แล้วว่าเอ็ดใส่ซื้อซื่ออะไ้นี่ปล่อยออกไปหน้าวังหันออกเอ็ดยังวะ เบาเลยจ้ะเน,นึกว่าไข่ตก็แมนมาใช่โอ้นี่นี่ตัวไห้ตัวน,นี้ไข่ซื้อๆื่อห่อยไดนี่ิไปออกมาหน้าวหน่ยยานตะเทใน,นี่นะลอกแท้ได้ทุกคนชิน้มมือนี่ดอกมักนอะไรนะมันยานข้นชิ้มมือนี่ข้นมันดื้อข้นสมัาชมอนี่ านบอกแล้วก็นลงชื่อขนมให้่ลานอากูอ้าวเวลาไปนั่งกินนุ่มก็ได้นะนุ่มตัวนี้เลยลงเนีบะหลงลงชื่อขนมร้านก็ได้ใช้เสือนะถ่ายปไปไหนทุกคนแก่ลงชื่อนมให้น้องแล้วน้องไม่ได้กินนมแบบนี้มือไม้มือไม่สายลงมันจิลงไหม มีหมดเลยมันนะเออไอสีนั้นน่ะมีหน่อยใส่มือนะเต็ม,มกระถิ่บดิวนี่ก็ล้วมขาดไว้แล้วทุกคนเชดีชานใหม่นะรถตต่นี่นี่ก็ขาดละนี่ก็ขาดไล่แตะดิวขาดโอ้จะพอมันดังนะโอขาดเบิดเชดีเห็ดใหม่หรอกเชดีชานดิวใหม่นี่นี่ มันรมันถูกลายนะเอายังกะตาได้เกินมาไห้ได้ไหมอุนี่ซ้นมินเอออันนี้ใครอะไรต้มไผ่อุอีลาไปทั่วมาก้ามย์รองวัลนรางวัลหรือวะเอาว่าจะเพินอยู่ได้ก็โอเคแล้ววได้มีเงินชื่อันให้ลูกเพินชื้อขนมห้ลูกเอา าลอยประทูหาบ่ใ้เชือดีๆไว้เออจะได้ออกกลองน้ำลูกให้เม่เห็นเออให้เมเห็นเมลาเห็นเมลาแพงชื่อนมหายินเออเชือแม่นแม่นโอ้ยใช้เชือกงามได้เออจะรวยเออกะากกะเห่านโอเบิ้ดละบะนมมันจอห้บางอยางอันเนี้ยเบิดนมแล้วกปูกระป่าโอ้ใช้เชือกอะไรงามเลยบานนี่โอ้ยมันงามเลยมันใช้เชือกเดย มันรอได้ไงเอ้าโอ้ยมันรอแล้วมันนี่โ๊บายดีนะลูกเป็นมาบายดีบายดีเพื่อบายดีไปสบายดีไปเป็นวะบ่ชัดบัชัดนั่งสบายดีนั่งบักชัดสบายดีบูกล่องเชียร์บอลเชียวับอลบ่งกล่องลูกสบายดีลูกเป็นบ่สบายดีบายดีนมเบิ่งนาำนมเมื่อน้ำนมเมื่อดีดีนี่นมเมื่อจงี๊นมเมื่อเนี่ยนี่สบายดีอย่สิ ถูมือูชองูะองมือถูชองมือเป็นบะูชนั่นเออหาแล้วโอ้ประเทเป็นเนี่ยเลยนั่นบระเทเป็นเออครจะกินอันนั้นนมอันนั้นนลูกลูกเสียมาหาอีกอดกเออาย่หเว่าเฮ็ดัจริงๆนุ่มมือขายเียเน้านะน่งตามี่ลูกจอจะมานางชูงเะ โอ้ยกินหอนไข่กบไ้ต้มมนูกิน่ยากันเจลเออกินอะไแต่ไคแล้วคว่าเป็นกระเพาะเออกาไปยาพันธุซีริงรู้อะรเกิะกระเพาะกินในอื่นกระพิบจะกินได้เพ่ออะชินมินเนี่โอ้ยปวะกะล่ำแล้วกูอยากเอามาละาทยแม่ราให้ได้กิน เด้ังเือด้ดยเี้ยโยังะลายังาสามนัอย่าจะมาตัวเรากรนงเต็มเที่ยวแม่ก็เตะตังเนาแต่ไงก็จะต้องดูกจะต้เงี้ยมไปน่เมวันเนะอ้าวันวเดิมแม่ก็อนไปจมูจะบนบ นุ่มชุดโอ้นุ่มชดเขาสักยาคุ้มนะก็เลยอ้วนเอาอ้วนเอานี่อินุ่มชุดก็บอกว่าทนที่มีไชเลี้ยงลูกเปิร์นก็เลยเขาให้กินยาคุ้มให้นอนพาวไม่อุนี่แหละสองคนได้จูงวุไปขี่ไปเหี้ยวนี่แหละเอ้้้้าาจูงงงไปหหหหออนนา ก็มีน้ำในตากขาเป็นมีเจ้าเขาแล้จุ้งเขาว่านอนเจ้าจะได้กินจะจะแซ่บแม่สินหมิ่นแกงบ่แก่งเอาเกงเอาแกงใส่ผักแกงออมใส่มะเขือเออะอย่าเท่าดันแกงใส่มะเขือไม่เท่าเราสดหนามสดหน้าแล้วเราเซ่บแล้ววะไยเลยมันเร็วเขาบอกเคยกินน้องกินอยู่กินหยันเมาแน่กินมาหลายหยันเมาเนย ติจอาจารย์ไม่ใส่ไหมอาจารย์ไปพูดไปบางนึงแม่เลี้ไปพาลอยโทรมาชวนอยู่กับอันนั้นจอยน้ำโอ้ยเจียวจะถ่ายนกปอช่วยเหนื่อยจืนไปหลอดตน่อยายเจียวตส่าห์ตาเราบนหื่ดชูยหลอดตายเจียวจะเป็นการเดาตายเจียวโอ้ยเอาเอาทีนี้เขาก็ไปหาพันธิ์พีชทุนแล้วมาตอนนี้ขาดเงินเบิ้งเจียว มันจะบอกเลขไปจ๊กเยอมึงข้าไปไปพันกี่เยอะเนตี้เล็เนี่ยนานเจอไหมนี่ใช่เล็กโอ้นี่นี่นี่เลสี่หนึ่งห้าแปดเจ็ดศูนย์สามจ้ะจัน บอ,บอกลูก้อค่นจะกินนมมาเลขชองยังมานี่ฮะรวออกยังนะออกลูกโอ้ย่าไปมาขาบกินได้กินนมอยู่เ่นในหันออีไเลขชองยังสั้นออกล้ไงโอ้ยบอกลูกเดี๋เลขชองยังมานี่กทีฮะออกทีเดี๋ยวเป็นบาย่างจับโบโบเหลืองจั กันมาตัวนั้นก็เลขออกลูกลุงถามโวเวลาเลขช่องยังบอกดิดิบอกลุงดิดิเลขช่องยังมือนี่ฮะเลขกระกันนะสาเลขช่องยังบอกลุงไว้โอเคโอ้ยกรักระดิ้นเจ้าโววันนั้นกินอิ่มเลยน้าบุ๊กกินฮันเบิร์ตเนี้ย อิ่มแล้วปะสัน้นอิ่มแล้วปะนุ่มนี่อิ่มแล้วปะอิ่มแล้วลุมกองที่สองตัวนี้ลุงจะลองตามมันแม่ไปใส่แม่ฮาปูแม่ฮาปูแม่พาเงินแมเงินเออแม่ไปหาเงินไม,ม่ไมซื้อนมให้เจ้าเอซื้อนมเจ้าป้าเออซื้อให้เจ้าหันแล้วเออซื้อนมให้เจ้ากินเจ้าอยู่อยู่บ้านเด้อเป็นคนหูเด้อเนีนบ่บอกจะดื้อเด้อ ไป,ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นแม่ไปกรุงเทปอืมแม่ไปหาเงินหาเงินเขินเจบเออ,อเออไม่เปงเทีหาเงินบ้าอืมบิดเบ่าวเทิงอันนั้นละบ้านั่นพอให้ที่ดินลืมเลยลงเลยเนะะา,าะเจ้าลูกไผ่ลูกไผ่เจ้ลาลูกเมลาลูกเมลาลูกเมลาโอ้มักช้ำนสิ บักชันลูกไผ่วาหวายบักชันลูกไผ่วาวได้หรอพุนกินดีมอะไรก็บวดนี่มักชันลูกไผ่เอาไเอาไปกินจะไงอีกเจ้าลุงเวลาบักชันในลูกไผ่โอ้ยังอยู่น้อยยังจืดอยู่ให้ลูกพูชีโอ้ยอทำไมหลับไปจะน้อยจะกินอีกเด้อยังอิ่มอยู่เออ เอาตัวกนขขันเท้าก็จะไปก่อนไปได้ไมหมอุปนี่พันบิดกะเช็ดน้ำเลยมีแนวมาให้มีแต่แนวกินเท่ล่ะเอาไปแค่น้อยไปไป,ไปลูกไปไปห้าพันบิดก่อนเจ๊กหน่อยอย่างชิมืออ่ะเมื่อก่อนมันยังไม่มีเนีย่ยมาให้เด้อมีแต่สำนเนีแหละเนยกินกับไล่ไลายเนีน่ยเลยจึงมาหอดกันในน้อยกับบอดบอดชนะิกจิเอาอืมตรงพวงมาเดียวกันโลดไป ตัดผรมมาเนี่ยคำว่าเอาชงยังเอาชงคือพอเอาชงคือพอว่าเอาอะไรหลักใจคือบางอยาไปลุงเมื่อก่อนเด้อเออลุงเมื่อก่อนลุงไ่มีนมมาให้เริ่มมาเนี่ยเออรอบนาก่อนลุงจะชื่อนมมาให้ลุงลืมโอ้สบายดีอีกบาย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 ลุงเออบายบายสั้นบายบายไปลุงไปก่อนรอบนาลุงชื่ชื่อนมมาให้เด้อ เออไปไปไปก่อนยังตัวก็่าอยู่พุโรนไปนั่นอยู่นี่ซาเวตาพูดอยามาแลยดิเฮ่หมาไปเฮ่เป็นซังพุงซังไฟอีกไม่ได้เป็นแต่ซังขัดรถได้หนิโอ้ยโงยหน่อบีตโอเคใกล้โอใกลใกล้กันาด เอาเช้าไปใส่เช้าลูกติดมาส่งนมบ่บอ้ยยยิยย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 ิดยยยยยดยยยยย้ยยยเรยยยยยัยยยยยยย่หยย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 ยดยย้ยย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 ย่ยยยย้ยยยยยยปยยยยยยยะยยยัยยยจยยย

เลนเต้กนน่อับ้งตรวนิมก็เตี้เบเาก็ตรวจได้ใครเป็นตำรวจได้โอ้ปฏิญาณตำรวจอีกโอ้หน้าตาเขาคือตำรวจเน่อโอ้โอ้่าอคนทุนอูจักกันนะเออคนล่ไ้ออกไห้บ่อไใชเลยค่ะเลออเจ้าน คนคนเกตหรอชื่อเล็กเลยเนาะเห็นเด้นี่ไปทว่นมาเนี่ไปเฮื่อนพันบิดอยู่นอกคนละอยู่บอลลูนไปจะมันอยากให้ตูดขนาดเนาะน้ำขนาดอ้เอาคนละวขั้นบิดบิดตัวเาว้ำน้อยบิดผุเออ ี่ออกนะจริงๆก็เป็นหน้าเพิ่อนั้งแหละแล้วก็เลยมาอยู่พีเลยมันขึ้นกับบ้านพลูนแหละมาอยู่พีเลยนะก็เลยมาปลูกเขึอนอยู่พีเลยเป็นหน้าเพิ่นแหละจะได้ลงมาดิได<ป>้วู้วบัจจิน,เนนะเฮต้อยุตวิตกดินเรื่องเงียบๆนะกูอันก่อน

กันปนี่ิมือเลยเออมันขำเลยดิเขากำลังมวนอมวนก็จะได้ลูกชายมานำมนาเมื่อก่อนจะมาได้ไปเด้อโอเคโอเคเมื่อก่อนเจอกันเมื่อก่อนเมื่อก่อน่ใชูชายมันำดิไอนี่ตัววงนี่ะ <laughs> เอาอะไรจะมากันไปไปโอเคไปไปเอา,า,าทุกคนเอากระชิมือก่อนมาดน เจอกันบุญน้องกิตุ้มเจอกันบุญน้องกิตุ้มไปแล้วครับว่านั่นกันเพิ่มไได้เลยบุญน้องกิตตุ้มไปยันซี่ไปแล้วยันซี่ไปไปสุกที่ไปทุกคนเมื่อนะมันคำมากกับลูกชายอย่ามันนันนั้นนะแม่มันทะเลอย่างไหมาแต่จริงกอันนั่นดอกไปเอาโอเคนะทุกคนคลิปนี้กับบมญมิยังไล่นะคือว่า ีขอจบไว้ซํานี้แหละจะได้กะขอบคุณก,กับใจหลายๆนะที่ติดตามมาชมเอาเนี่ยลูกเอาถ้าติตามกันค <c oughs> ลิปต่อไปนะทุกคนเอาก็สิเมื่อก่อนบัดน,น,นี้อย่ามันทําเอาโอเคนะทุกคน